เมื่อเจ้าหนู ออกหากินตามทาง ที่มันเคยออก ตามเช่นเคย แต่จะหารู้ไหมว่าข้างหน้า มีบ่วงมฤตยู คอย ดักทางอยู่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะเชือกที่ทำเป็นเชือกเส้นเล็ก หนูก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะผม แต่จะหารู้ว่านั่นคือชีวิตของมัน หนูก็ผ่านไปอย่างหน้าตาเฉย แต่ทันใดเองครับผม กับดักบูครับผมโอ้โหกับน้องไม่รอดครับผม คนโซ่ Channel สวัสดีครับ ระออคุณะคุณใดครับผมหรือว่าสบายดีทุกๆคนนะครับผม หนูผมผ่าน กับดักตัวนี้แล้วไม่รอดทุกตัวแล้วผมเสร็จทุกตัวนะครับผม ตั้งชื่อมันว่าบ่วงมฤตยูนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมีวิธีการทำนะครับผม ว่าทำยังไงนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับผม เราก็แบ่งการทำออกเป็น2ชุดนะครับผมชุดที่เป็น ไม้ไผ่ที่ติดอยู่กับไม้ไผ่นะครับผม แล้วก็ชุดที่ติดกับยางหนังสติ๊กนะครับผมยางหนังสติ๊กนะครับผม อันนี้ผมใช้ไม้ไผ่ครับความยาว70เซนนะครับผม70เซนนะครับผมเราให้แบนๆนะครับแบนๆหน่อยนะครับผม70เซนนะครับผม อันนี้เป็นวิธีการทำบ่วงวิธีการทำกับดักหนูนะครับโดยใช้ยางหนังสติ๊กนะครับผมผมให้ชื่อว่าบ่วงมฤตยูนะครับผมเชือกไนลอนเส้นเล็กนะครับผมพี่น้อง หนูความการสงสัยของหนูก็จะน้อยลงนะครับผม ส่วนที่ติดอยู่กับไม้ไผ่นะครับผม ก็จะมีครับเนี่ยครับผม ที่เป็นลวดแข็งนะครับผม ให้เป็นตะกันครับผม ไม้อาจจะขึ้นรานะครับเนี่ย เราก็ตอกไม้ไผ่นะครับผมเป็นตัวเกาะไอ้เดือยครับเดือยนะครับผม ถัดลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นครับเป็นบ่วงครับบ่วง สำหรับร้อยเชือก ที่ติดอยู่กับหนังสติ๊กนะครับผม ครับผมเราเจาะรูแล้วก็ทำอันนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้งานตอนท้ายคลิปนะครับผม ส่วนครับผมส่วนด้านล่างครับด้านล่างก็จะมีรูครับรูหนึ่ง รูนี้จะเป็นเอาไว้สำหรับร้อยเชือกนะครับผมให้ทำเป็นบ่วง นะครับผม นี่ครับเนี่ย นี่ผมทำหลายตัวเนี่ยครับเป็นที่เกาะเดือยครับผมอันนี้คือร้อยเชือกที่ลง ไปหาบ่วงครับผมเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นบ่วงครับเป็นบ่วงนะครับผมเป็นบ่วง นะครับผมบ่วงนะครับผม ส่วนฝั่งที่เป็นหนังสติ๊กนะครับผมหนังสติ๊กนะครับ ก็เราจะผูก เชือกไว้กับปลายหนังสติ๊กนะครับผม ถัดลงมานิดนึงก็เป็นเดือยครับเดือยหรือกลไกนะครับผม กลไกนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ แล้วถัดลงมาอีกนิดนึงครับผมให้ทำเป็นปมครับปม ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุกนะครับกระตุก เป็นตัวกระตุกไอเดือยนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานนะครับผม ครับทำเป็นปมนี้ให้ยาวกว่าเดือยหน่อยนิดนึงนะครับผมยาวกว่าเดือยนิดนึงนะครับผม หลากลงมาหลากลงมานะครับผม ก็จะร้อยครับร้อย อันนี้เป็นที่เกาะเดือยนะครับผม ส่วนนี้เป็นเชือกที่เราร้อยสำหรับ ร้อยสายร้อยเชือก บ่วงนะครับผม ครับ มา บ่วงตัวนี้ครับบ่วงตัวนี้ปกติต้องให้มัน เป็นบ่วงเล็กๆนะครับผม เพราะว่าตอนที่เราดึงยานหนังสติ๊กลงมานะครับผมบ่วงนี้จะพอดีนะครับผมพี่น้อง พอจะดูออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเนี่ยลักษณะนี้ครับผมรอยเชือกตรงนี้ครับ เราผูกปลายหนังสติ๊กเข้ากับปลายไม้ปลายไม้ไผ่นะครับผม ครับ เวลาเราใช้งานครับใช้งานก็เราก็ดึงไอ้ตัวเดือยครับเดือย ดึงลงมาครับดึงลงมา มาเกาะกับเหล็กที่เรายึดกับไม้ไผ่ไว้นะครับผม แล้วก็เอาเดือยไปคล้องกับเชือกบ่วงเล็กๆนะครับผมที่เราร้อยเชือก ไว้นะครับผมอันนี้ครับอันนี้ครับ ให้ตัวไอ้ปมอยู่เหนือไอ้บ่วงเล็กๆนะครับผม ส่วนด้านล่างฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็นบ่วงครับนี่บ่วงนะครับผม อันนี้ผมทำยาวเกินครับทำเล็กๆเพราะบ่วงเราไม่ใหญ่มากนะครับผม เราทำเป็นบ่วงไว้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางครับแล้วก็ไปดัดแปลงได้นะครับผม ดูกลไกมันครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ บ่วงนี้ครับหนูไม่รอดครับไม่รอดทุกตัวครับผม เพราะเราใช้เชือกเส้นเล็กนะครับหนูมันก็ไม่สงสัยนะครับผม เวลาใส่ก็ระวังครับเดี๋ยวมันจะรัดมือได้นะครับผม ครับ เราจะหาอะไรมาเกาะเชือกนี้ดำ ครับอย่างนี้ครับ ครับ พอหนูวิ่งผ่านบ่วงครับหนูก็จะคอก็คล้องบ่วงไปนะครับ คล้องบ่วงไป ส่วน ที่เป็นปมครับหนูก็จะลากส่วนที่เป็นปมตัวเป็นปมก็จะกระตุกไอ้บ่วงเล็กๆนะครับผมบ่วงเล็ก ให้พ้นจาก เดือยนะครับผมครับโอเคน้องเห็นไหม พอไอ้บ่วงตัวนี้มันหลุดออกมาก็จะปล่อยเดือยรัดคอหนูครับตอนนี้รัดคอหนู หนูก็จะไม่รอดทุกตัวครับผมเสร็จทุกตัวนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมเอาไปทำเอาไปลองได้นะครับ เคยใช้บ่วงครับเคยใช้บ่วงแบบลวดนะครับผม ข้อเสียคือมันแข็งครับแข็งหนูจะ เพราะไอ้หนูพวกนี้มันจะเพราะว่ามันจะจมูกมันดีมากจมูกไวมากนะครับผม รับกลิ่นเร็วมากแล้วก็ความสัมผัสการสัมผัสมันเร็วมาก ชนบ่วงปุ๊บมันจะถอยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เชือกเส้นเล็กหนูจะไม่สงสัย มันก็คิดเป็นว่าเป็นหญ้าเป็นอะไรขวางหน้ามันนะครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับผม จากปลาย ไม้มาหาไอ้ตรงเหล็กเกาะก็ประมาณ โอ้แต่ละเมตรประมาณ40เซนนะครับผม40เซน ส่วนไอ้จากไอ้เหล็กเกาะมาหาตรงไอ้ บ่วงเล็กก็ประมาณสัก3เซนก็แล้วแต่ความยาวของเดือยเรานะครับผม ส่วนไอ้รูด้านล่างที่ เอาไว้บ่วงผ่านก็ แล้วแต่ครับเราก็ดัดแปลงได้ครับดัดแปลงได้ประมาณ25เซนนะครับผม ส่วนฝั่งหนังสติ๊กนะครับผมใช้ครับ จากไอ้ ปลายหนังสติ๊กถึงที่เชือกนะครับผม15ประมาณ15เซนนะครับผม ส่วนจาก ที่เรามัดเชือกไปหาไอ้ตัวเดือยประมาณ5เซนนะครับผม ปม ตัวปมนี่ต้องให้ยาวกว่าเดือยครับยาวกว่าเดือยเพราะเวลาใช้ในการกระตุกนะครับผม แล้วก็ร้อยมาปุ๊บร้อยมา ก็มาคล้องเอาเชือกเส้นเล็กเอามาคล้องกับไอ้บ่วงเล็กนะครับผม คือครับเวลาเราปล่อยให้อยู่ปกตินะครับผม บ่วงตัวนี้ต้องให้ทำเป็นรูเล็กครับรูเล็กไว้นะครับผม เพื่อจะรัดคอหนูพอดีนะครับ ถ้าเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม